สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะจำมีรถสายทำกินคันนี้บอกเลยว่าพร้อมเอาไปใช้งานมากๆเลยนะคะกับเจ้า Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ ตัว E นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะบอกเลยว่ารถปีใหม่มากๆเลยนะคะแล้วก็ใครที่อยากได้น้องเอาไปแบบใช้แบบทำมาหากินในช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าน้องเหมาะมากๆเลยนะคะมาดูความสวยของน้องก่อนเลยนะคะด้านหน้าของไฟของเขานะคะเป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะกระจังหน้าบอกเลยว่าสวยมากๆกับเจ้าตัวนี้คือลงล้อก็สวยแล้วนะเออบอกเลยว่าจบมากๆเลยนะคะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะด้านข้างของเขานะคะบอกเลยว่ายางคือยังคงสภาพเดิมแล้วคือสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะดอกยางคือยังอยู่แน่นๆเลยนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะเป็นกระจกโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วยนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆดีไซน์ของเจ้ารีโวคันนี้บอกเลยว่าโฉมนี้สวยและขายดีที่สุดเลยนะคะมาในส่วนของด้านหลังนะคะล้อของเขานะคะคันนี้เปลี่ยนมาแล้วเสริมแหนบมาให้แล้วด้วยนะคะพร้อมกับการที่จะเอาไปบรรทุกขนส่งต่างๆมากๆเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าเหมาะมากกับเป็นรถทำกินนะคะเป็นรถที่จำต้องเอามารีวิวเลยนะคะเพราะว่าน้องสวยสะดุดตามากๆเลยนะคะมาดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะคะว่ารีโวมีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างและมีอะไรที่น่าดูบ้างมาในส่วนของด้านในนะคะด้านในบอกเลยว่าออปชันเยอะมากๆเลยนะคะด้านนอกให้ดูจากคอนโซลก่อนนะคะด้านนอกเป็นสีขาวด้านในจะเป็นสีดำนะคะตัดด้วยสีเทาเงาๆเลยบอกเลยให้ความสปอร์ตดูสวยมากเลยนะคะพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะสามารถรับและวางในพวงมาลัยเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี คันนี้บอกเลยว่าครบครันมากๆเลยนะคะบนพวงมาลัยก็สามารถปรับเสียงลดเสียงได้และถ้าใครแบบสะดวกกับการที่ขับขี่แบบใครโทรมากริ้งกร่างเออก็สามารถรับได้เลยบอกเลยว่าสะดวกมากๆนะคะเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ manual นะคะแบบห้า speed นะคะมีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้ด้วยนะคะบอกเลยว่าพละกำลังเครื่อง สองจุดสี่ นะคะถือว่าให้มาพอสมควรเลยนะเสริมแนบมาด้วยคันนี้บอกเลยว่าครบครันมากๆเลยนะคะราคาของเขาก็จะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าเป็นรถใช้งานที่น่าลงทุนมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงสามารถเข้ามาได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะรถจะจอดอยู่ที่นี่นะคะหรือคุณลูกค้าสะดวกที่สาขาไหนก็สามารถโทรมาหาเราได้เลยนะคะพร้อมให้บริการมากๆเลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจบอยรถบ้านราชบุรีด้วยนะคะจำจะประจำอยู่ที่สาขาราชบุรีนะคะมาเจอกันได้นะคะ และที่สำคัญคือจำต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้เลยนะคะ กับเจ้า Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด นี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งนะคะ ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรถใหม่ๆ รถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้จำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ